อ่ะสวัสดีครับแม่น แม่จ่อยครับ วันนี้หมอรวยมาตามแนวทางคุณแม่นะครับได้ยินว่าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับหมอรวย
อืม
ก็เลยมาลองสอบถามว่าฝันเบิ่งว่าฝันเกี่ยวกับหมอรวยไดเนาะหาหมอรวยมาตีให้อีกหามันเข้าครึ่งวัด
อืม
อันเก้าศูนย์หกเขาเนาะแม่เนาะ
อืม
วันนั้นเขาเข้าตรงๆสามตัวเนาะ
หก
เสียดายเรื่องวันนั้นนะครับ
หกศูนย์เก้าเนาะ
ครับ เอฟ ซี บ่บ่เห็นน้ำน้องวันนั้นเนาะคนเห็นว่าหลายก็เลยบ่ค่อยได้นะครับ
อืม
วันนี้ก็ถามแม่ประจำอยู่นะครับหมอรวยก็แวะมาตลอดนะครับ มาแต่แรกๆแต่พุดแรกเลยนะครับ คุณแม่เราโดนต้องฝันเท่ยนึง
เราก็ถามอยู่ว่าซั่นดอกเมื่อวานนี้มันบ่ทันได้ฝันหัวแต่ฝันเมื่อคืนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเมื่อวานนี้แหละ
อืมเขาเจ้าเรียกว่าถามด้วยแม่เนาะ
อืม
ครับ คือคุณแม่ฝัน เกี่ยวกับผมเนาะแม่เนาะ ฝันว่าไงล่ะแม่
ฝันมารวยซื้ออันหมอรวยซื้อกล้วยมาให้สามเคี้ยกล้วยสุกคาเคี้ยยังเออเฮออยู่
อ
นั่นื
ม กล้วยสุกด้วยแม่
อืม
สามเขี้ย อืม
บ่แม่นหวีเด้เป็นเคี้ยเลยเด้
เป็นเขี้ยนะแม่
อืม
อืมกล้วยเขาก็ แม่วางได้แล้วแม่มักตัวใด
แม่ก็ตีสามเก้าแล้ว
โอ้ตัวเดียวเลยแต่แม่เนาะ
สามเคี้ยอืมสามเก้า
เออ
กล้วยก็เก้าแม่นบ่ล่ะ
เออนะครับ กล้วยกับเก้าเนาะแม่เนาะ
อืม
สามกับตีสามเลยเนาะ
อืม
ตีหลายมันหลายตัวเนาะ อ่าอย่างคนก็ว่าตีอันผู้ชายกับน้ำหาน้ำหกเนาะ
อืม
ก็เป็นไปได้คือกันกล้วยสุก กล้วยสุก อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าก็แต่ว่าตัวอีแม่เราอีหลีเนี่ยเราตี เก้าสามเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
เก้าสามสามเก้า
ผมก็ฝันคือกันได้แม่ได้สิเราก็ฝันผมคือกันเด้อบัดนี้เว้าสู่ฟัง
ฝันวางได
เขาแก่สู่กันฟังเนาะแม่เนาะ
อืม
ผมฝันว่ารถ รถเก๋งผมอ่ะ ไหลไปส้มเฮียนไม่สม รถอืมรถเก๋งมอไซค์รถเก๋งผมนี่แม่
ส่วนแม่ยายสมได้พี่สม
ส้มเออส้มเฮียนเพิ่นแหม
เออเอามือนึงแม่ก็ฝันว่าแม่ยายสมกลับคืนมาตายอีกไงยันผีหลอกเพิ่นว่าซั่น เพิ่นเอาไปเผาหน้า
อืม
เอาคือฝันแม่ยายสมคือกันอยู่
เต้
เออ
เอานี่แม่ท่านบอกให้ฟังเนาะ
อืมฝันแต่ได้สี่ห้ามื้อแล้วล่ะจังมาฝัน
เด็กกล้วย
หาเขียนตัวอือ
มันเกี่ยวกับผมเอ้าสิว่าแม่นบ้านอมว่าแม่นนำกันสิแม่
จังว่า
โอ้ยแม่ก็ฝันเห็นเกี่ยวแม่สมนี่อยู่เฮียนเพิ่นบ่
เออย่านผีหลอกแม่ยายสมเพิ่นเอาไปเผาเพิ่นเอามาไปเผาหน้าพุ่นหน้าอยู่ทางหน้า
ครับ
เผาอีวันพุ่นน่ะ
อืม
จังว่ายายลุยถามยายลุยว่าเพิ่นได้จักปีเพิ่นได้เจ็ดสิบหกปีพะนะ
อืมอายุเพิ่นน่ะ
ยายยายลุยเพิ่นตายเจ็ดสิบหกปีพะนะถามยายลุย
ครับ
แม่ก็เลยบ่นั่นดอกว่ามันฝันแต่โดนแล้ว
อืมก็เลยบ่ได้เว้าเนาะแม่เนาะ
อืม
บัดพ่อผมมาเว้าฟังก็เลยคิดพ้อ
อืม
อยู่เฮียนเพิ่นบ่แม่ที่ว่าเพิ่นมาตายใหม่น่ะ
ฮะ
อยู่เฮียนเพิ่นบ่ หรืออยู่ไส
เพิ่นตายเขาเจ้าเอาไปเผาหน้า
โอ้เผาหน้าเนาะ
อืม
แต่ว่าเห็นแม่สมอีกคือกัน
แต่ว่าว่าศพแม่ยายสมแล้วย้านผีหลอกพุ่นแหล้ว
อืม
เอานอนอยู่ก็คือย้านเอาก็คือย้านผีหลอกแม่ยายสมว่ะ
ผีหลอกก็สิหกอีกเด้ยาย
ฮะ
แสดงว่ามีหกอีก
อืม
ผีหลอกคือเดียวนั่นแหม
อืม
อืม
เพิ่นเจ็ดสิบหกปี
ครับ
ว่าซั่นยายลุยว่า
อืม มันคล้ายๆกับมวดเฮาตีกันเลยอะงวดอันตีพี่หลอกกันไว้ยายบัวหลอก
อืม
เนาะเอามันจะว่าตัวเขาตัวนั้นแต่ตียาย
จักแล้ว
คือเก่าเดี๋ยวละเนอะ คือฝันคือเก่าเดี๋ยวพี่หลอกเขาตีกันนะกับยายบัวเนาะ
อืม
ที่ว่าพี่หลอกไหมตีอันเก้าศูนย์หกไหม เออนะครับกล้วยกับเก้า เอาสุกกับศูนย์เนาะเอาเมียไปง่ายๆเนาะ ก็ขออนุญาตเขียนตัวเก่าตรงนี้เด้อพี่น้องนะครับ
เอออยากแต่สิเขียนแล้ว
เออเออว่ามันแปลกๆไหม
จะแต่สิตีเอาแล้ว
เออ ก็เลยขึ้นมักไหม
อืม
ห้าเก้าสาม หกเก้าสามเด้อพี่น้องนะครับขออนุญาตตีสามตัวซอยเด้อนะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็มักบ่ได้มักก็ตัดเอาเด้อครับนะครับ
อืม
เอาย่าเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะตีซอยกันเนาะ
อืม
แต่ว่าย้ายตัวย้ายมักอีหลีเก้าสามตัวเดียว
อืม ยายบ่ตีหลายตัวดอก
เออ เก้าสามนะครับ เอาขออนุญาตว่าความฝันต่อเด้อย่าเด้อ
อืม
รถรถผมนี่ไหลไปส้นเฮียนเมสม
อืม
ทะเบียนรถหาหนึ่งเจ็ดหนึ่ง บ้านนี่ผมเลยไปถามบ้านเลขที่เมสม
อืม
เขาเจ้าเลยบอกฟังว่าหนึ่งสามเก้า
อืม
นั่นก็จะว่ามันตรงกัน
ไปถามไผ
ถามซุ่มตรงขามเฮียนเพิ่นแล้วซุ่มไอ้แก้วซุ่มหยังน่ะ
พุ่น
เออ เพิ่นว่าบ้านที่มีสมมันบ้านเลขที่เท่าไหร่ย่าย่าซั่น หนึ่งสามเก้าแล้วเพิ่นว่าสิแหม
อืม
ก็สิมักกันได้ว่าม
มันเลยเป็นีตัวเดียวกันว่าติ
ตัวเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าเราก็ลืมเพิ่มหนึ่งสามเก้าตัวนี้ <laughs> บ้านเลขที่เด้อนะครับ บ้านเลขที่ของแม่สมเด้อนะครับ
อืม
บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้าหมู่สาม นะครับผู้ใดสงสัยก็ย้อนไปเบิ่งคลิปหมอรวยได้เด้อนะครับ แต่ว่าเลขคุณย่านี่เก้าสามสามเก้าเด้อนะครับ ตัวเดียวเน้นๆนะย่าเนาะ
อืม
เน้นเน้นเก้าสามสามเก้าเนาะย่าเนาะ
อืม
เนาะ เขาความฝันกันแต่ย่าเฮาไง มีโชว์ต้องกันอีกได้อผมวางเงินเนี่ย
อืมมีแน่ไข่เนาะ
นะครับโอ้ซื้อได้ได้ย่างวันนี้ว่าบ่ซื้อเด้อ หมดก้อนตีกันนะครับว่าพลาดบ่ซื้อนำแม่เสียดายครับ
อืม
เอานะครับวันนี้หมอรวยกะ มาตามความฝันแม่จ้อยนะครับ ต้องขออนุญาตตี หลายตัวจะน้อยนะครับเลยแต่พี่น้องเนอะแต่ว่าย่ายตัวเดียวเพิ่นเน้นๆคือเก้าสามสามเก้านะครับ พอดีคุณยายเคยฝันว่า เคยตีเลขกับหมอรวยเนาะตีว่าผีหลอกเป็นหกศูนย์เนาะยายเนาะงวดนั้นเนาะตีเนาะ
อืม
แล้วก็แม่บัว แม่นี่ติดหนีแม่บัวเก้าบาท
อืม
แม่ฝันวันนี้ฝันว่าผีหลอกคือเก่าอีกญาติผีหลอก มันเลยเป็นไกลๆความฝันงวดก่อนแม่ยายมันเลยก็เลยตีเก้าศูนย์หกให้น้ำอีกนะครับเพราะว่า
อืม
มันเคยได้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ ส่วน หานี่หาเก้าสามมันเลยตีผู้ชายน้ำหาน้ำหกนะครับก็เลยตี
อืมมันก็ยากก็วางซั่นล่ะนำหา
หาเก้าสาม หกเก้าสามศูนย์เก้าสามนะครับ แต่ว่าตัวเน้นของคุณยายนี่คือสามเก้าเก้าสามนะครับหมอรวยฝันว่ารถหมอรวยไหลไปส้นบ้านแม่สมบ้านเลขที่หนึ่งสามเก้าหมู่สามเด้อนะครับ ครับสิบเก้าหมู่สาม อ่านะครับเอาข้อมูลสามขออนุญาตจะได้สามน้องกัน <laughs> นะครับก็เลย ก็เลยว่ามันเป็นตรงกับความฝันหมอรวยนะครับ ว่ารถทะเบียนรถหมอรวยก็หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับว่าไว้ซื้อดอกครับพี่น้องมักนำบ่มักก็แล้วไปนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวเน้นๆนี่ลีนี่คือเป็นสามเก้าเก้าสามเป็นเลขของแม่จ่อยตัวเดียวหางเดียวนะครับที่เหลือเป็นหมอรวยตีซอยเด้อนะครับ ครับเลขความฝันหมอรวยนี่แหละนะครับ อีแม่ก็มาบังเอิญฝันเห็นแม่สมคือกันเนาะ
อืม
แปลกอยู่เด้คุณแม่
คือว่าฝันคือกันแต่ว่าที่
เอ้าคือกันพร้อมมาฝันเกี่ยวผมอีกแม่
อืม
แม่ก็มาฝันว่าผมมากล้วยแม่แม่สามเครือ
อืม
เอาคือว่ามีโชคคือกันนี่ตัวติ ฟังไปฟังมา
อืมซื้อโลด
คือ
นั่นแม่ก็บ่มีเงินซื้อหรอก
ครับผม อืมเลขเข้ากันคักกันเดีย ผมฝันเห็นอันรถไหลไปส้นนี่มาสมโดนหน่อยได้ไหมหลายมือแล้ว
เอาแม่ก็ฝันหลายมื้อแล้วล่ะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ
อืมหลายมือคือกัน เดี๋ยวสิเรียนไปถามหมดแล้วฮอดบ้านเพิ่นหมดแล้วว่าเห็นไม่สมบัติเลขที่เท่าใดครับเพิ่นเขาเจ้าก็เลยว่าฟังนั่นล่ะ แล้วก็ บัดนี้แม่งได้ไม่เกี่ยวฝันเกี่ยวผมว่าผมกล้วยมาให้แม่อีกไหม
อืม
สามเครือซั่นแม่เอา คือแปลกเถอะเด้ แล้วก็แม่ก็ฝันฝันว่าผีหลอกเนาะแม่เนาะแม่สมหลอกเนาะ
อืม
ย้านว่าซั่นใช่ไหม
ย้านผีหลอกเพิ่นเพิ่นเอาไปเผา
อืม
เผาเผาของฟืนคือจังสมัยเฒ่าเก่านั่นน่ะ
ครับ
อยู่นาเพิ่นเห็นไหมนาเพิ่นเผานา
เออ อืม
มันเพิ่นทางไปนาพุ่นน่ะเออคือย้านผีหลอกแม่ยายสมนอนอยู่วะ
ครับ
ตายแล้วคือมาตายอีกว่า
อืมอายุเพิ่นเจ็ดสิบหกโอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องอายุลืมลืมลงอายุคุณยายตัวนี้ ให้ได้พ่อสอกเกิดทางดีได้เนี่ยถึงธรรมดา อายุอายุเจ็ดสิบหกเด้อนะครับอายุเดี๋ยวขออนุญาตเขียนนะครับ อายุ ปี แม่สม ตายแล้วตายอีกนี่เคยออกพ่อสอเกิดได้ ให้คุณพ่อสอเกิดก็ดีคือกันเนาะ
บ่รู้จักแล้ว
บ่ฮู้เนาะ
อืมบ่บ่รู้จักบ่
ยังหอยเคยฝันว่าอัน ผัวเรากลับมาตายอีกคือกันออกพ่อสอเกิดไหม
อืม
อืมนะครับเดี๋ยวเราลองสิลองสืบไปได้อพี่น้องนะครับว่าแม่สมมันตายเอาพ่อสอใด บ่รู้จะจะได้บ่รู้เนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปอยู่นี่แล้วเนาะยายไปอยู่บ้านน้อยเบิดแล้ว
อืมเขาก็บ่รู้ไปอยู่บ้านน้อยหมดแล้ว
อืม
คันบ่ถามแม่ใหญ่กองศรีเพิ่นเป็นหุ่นเดียวกันบ่
เจ้เออลองถามเบิ่งเนาะ
อืม มาเพิ่นรู้จักหาเพิ่นนั่นนำกัน
ครับเอานะครับ
แต่กี้เห็นแต่แม่โตนั่นล่ะว่า
เออ
กลุ่มหุ่นเดียวกันนั่นตัววางสิกับแม่ใหญ่สมซุมแม่ใหญ่บัวอีห่าจังซั่นจังซี่เพิ่นด่ากันเนาะ
เคยเว้ากันเด้
อืมเพิ่นเคยเว้ากัน
ครับเอาขอสรุปนะครับเด้อว่างวดนี้นะครับแม่จ่อยฝันว่าหมอรวยเอากล้วยมาให้เพิ่นสามเครือนะครับ
อืม
เพิ่นย่าคุณย่าได้ตีว่าเก้าสามสามเก้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอดีหมอรวยก็ขออนุญาตตีซอยนะครับพอดีแม่โสแม่จ่อยกับฝันเห็นแม่สมคือกันกับหมอรวยนะครับ หมอรวยกับฝันว่ารถไปไหลส้นบ้านแม่ สมนะครับ บ้านเลขที่แม่สมเนี่ยหนึ่งสามเก้าหมู่สามนะครับ หมอรวยว่าคุณยายกับฝันว่าผีหลอกแม่สมผีหลอกแม่สมเนี่ยคล้ายๆกับความฝันที่เคยตีกันครับแม่เข้ากันเก้าศูนย์หกนะครับก็เลยตีคือเก้าให้นำเด้อครับเพราะว่ากล้วยก็เก้าแล้วเนาะแม่เนาะผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
อืม
ผีหลอกก็ศูนย์หกคืองวดนั่นเลยหลายแม่ ก็เลยตีเก้าศูนย์หกให้คุณแม่นะครับส่วนหมอรวยนี่ตีของเป็นหานะครับ แล้วก็กล้วยก็ตีเก้า นะครับสามเครือกับสามเนาะก็เป็นหาเก้าสามหกเก้าสามศูนย์เก้าสามได้นะครับ ส่วน ตัวคุณแม่เน้นนี้เลยนะคือเก้าสามสามเก้าเด้อนะครับ เปิดบ่ได้ไฮไลท์ตัวเด้อพี่น้องบ่ได้แค่นั้นแหละครับสามเก้าเก้าสามสำหรับคุณแม่จ่อยก็ขอให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นในงวดนี้นะครับเด้อขอบคุณแม่หลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดมีโชคมีชัยก็ สิคือสิได้ดอกแม่เนาะค่าขนมข้าวต้มเนาะคุณพ่อก็บ่มีแฮงเนาะแม่เนาะ
อืม
คุณพ่อพ่อลูกได้ไปแม่เดี๋ยวนี้
บ่เพิ่นปลูกบ่ทันได้อยู่
ลูกเสนอใดนะครับเนาะ
หาก่อนนี่เพิ่นเพิ่นฝันว่าอิหยังบ่เพิ่นได้มันออกเท่าใดก็สองศูนย์หรือสามศูนย์ก็ว่างั้น
สองหนึ่ง
ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เลข สองศูนย์ล่ะหาก่อนนี่
อืมก็ขึ้นเนาะ
เลยมาออกสองหนึ่งเนาะ
คน ผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะว่าแม่นเราก็ขึ้นเนาะแม่เนาะ
อืม เพิ่นเว้าให้แต่พ่อใหญ่น้อยน่ะฟัง
อืมนี่แม่เว้าสู่ฟังเด้อมาหลัง
ฝันเพิ่นฝันบ่ผู้นี้บ่ได้ถามเพิ่น
เออห้า ห้า พ่อได้ค่า แพมเพิร์สหาหยังได้ซอยคุณพ่อนะ เอฟ ซี เพิ่นถือนำ
อืม
ก็สามารถเดินมาซอยคุณยายได้คือกันเด้อนะครับ เอฟ ซี เพิ่นถือนำเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจทุกคนอยู่เอาขอบคุณแม่จ่อยหลายนะครับเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับ